โอ้ดีใจกับเขาด้วยครับคุณผู้ชมครับ โอ้นี่ขนลุกแทนเลยนะฮะ
รู้จักกะเหรี่ยงเหล็กซอลินอู จากนักชกค่าตัว 11 บาท สู่ผู้พิชิตสัญญา ONE กลายเป็นหนึ่งในนักชกที่น่าจับตามองในย่านอาเซียนครับสำหรับเจ้าของฉายา Man of Steel ซอลินอูครับกำปั้นกะเหรี่ยงวัย 32 ปีที่ล่าสุดนะครับจัดการน็อกพงศิริพีเคแสนชัยในยกที่ 2 ในศึก ONE ลุมพินี 69 ครับถือเป็นนักชกจาก ONE ลุมพินีคนที่ 18 นะครับที่คว้าสัญญาใน ONE Championship ทั้งๆที่ขึ้นชกเพียงแค่ 3 ไฟต์เท่านั้น ไฟต์ดังกล่าวครับซอลินอู อาศัยความแข็งแกร่งกดดันพงศิริอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะได้จังหวะปล่อยหมัดอัปเปอร์คัตขวาเข้าเต็มคาง ส่งกำปั้นเจ้าถิ่นร่วงไปนอนแผ่หลาคาสังเวียน เพิ่มสถิติชนะ 3 ไฟต์รวด พร้อมคว้าโบนัส 350,000 บาท เป็นครั้งที่ 2 ท่ามกลางเสียงเชียร์ดังกระหึ่มจากเพื่อนร่วมชาติที่เข้ามาชมในสนาม
คุณชาตรีมอบโบนัสให้ 350,000 บาทครับ
โอ้ดีใจกับเขาด้วยครับ
ด้วยลีลาการต่อสู้แบบดุดันไม่กลัวใครทำให้บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงมอบสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 100,000 เหรียญสหรัฐหรือกว่า 3.6 ล้านบาท ตอบแทนผลงานอันคู่ควรให้แก่เขา ซอลินอูเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2534 ที่รัฐมอนทางตอนใต้ของประเทศเมียนมา เป็นลูกคนเล็กจากพี่น้อง 6 คน สมัยเด็กมีชีวิตที่ค่อนข้างลำบาก ถึงขั้นต้องนำข้าวสวยมาใส่น้ำทำเป็นข้าวต้มเพื่อให้อยู่ท้องไปวันๆเขาเริ่มชกมวยครั้งแรกตอนอายุ 12 ปี ตามรอยคุณพ่อที่เคยเป็นนักชกเลดเวยศิลปะการป้องกันตัวของเมียนมามาก่อน โดยได้ค่าตัวในการขึ้นชกครั้งแรก 1,000 จาร์ดหรือประมาณ 11 บาทตามค่าเงินปัจจุบัน สำหรับซอลินอู ผ่านประสบการณ์การชกในประเทศบ้านเกิดมาอย่างโชกโชนมากกว่า 100 ไฟต์กระทั่งประสบความสำเร็จคว้าแชมป์โกลเด้นเบลต์รุ่น 60 กิโลกรัมของเมียนมา ถือเป็นรางวัลอันทรงเกียรติของวงการมวยเลดเวยก่อนที่เขาจะสร้างชื่อโด่งดังไปทั่วประเทศ เคยวัดฝีมือกับนักมวยไทยชื่อดังที่ข้ามสายไปชกในกติกาเลดเวยหลายราย อาทิสิงห์มณีแก้วสำริดอวตารพีเคแสนชัย พงศิริพีเคแสนชัย รวมถึงขวัญใจเด็กช่างอย่างปกรณ์พีเคแสนชัย ก็เคยประชันฝีมือกันมาแล้ว กระทั่งในปี 2556 เขาได้เริ่มชกมวยไทยครั้งแรกในฐานะตัวแทนทีมชาติเมียนมา ในมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 27 ที่เมียนมาเป็นเจ้าภาพ และก็สามารถคว้าเหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จก่อนที่ในปีนี้จะได้รับโอกาสทองให้มาตามล่าฝันในศึก ONE ลุมพินี รายการที่ตนเองติดตามเฝ้ามองอยากพิสูจน์ฝีมือมานาน ซึ่งเขาเผยว่ามีรถถังจิตเมืองนนท์เป็นนักมวยที่ชื่นชอบ ในไฟต์เปิดตัว ONE ลุมพินีนั้นซอลินอู แจ้งเกิดได้สำเร็จโดยการถล่มอาวุธหนักใส่มาซาโยชิซึฮาชิจากญี่ปุ่น จนเอาชนะ TKO ได้ในยกสุดท้ายในศึก ONE ลุมพินี 52 พร้อมคว้าโบนัส 3.5 แสนบาทได้ทันที จากนั้นไฟต์ต่อมาสามารถกำราบมวยแกร่งอย่างฟาบิโอเรอิสโดยการกดน็อกยก 2 ในศึก ONE ลุมพินี 57 ส่งผลให้เจ้าตัวมีแฟนคลับทั้งชาวไทยและชาวเมียนมาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งไฟต์ล่าสุด 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซอลินอู ตอกย้ำความแข็งแกร่งของตัวเองให้ประจักษ์อีกครั้ง โดยการสยบนักสู้มากฝีมือ พงศิริในยกที่ 2 พร้อมได้รับข่าวดีแบบสุดเซอร์ไพรส์เป็นตั๋วเลื่อนชั้น เข้าไปลุยในองค์กรศิลปะการต่อสู้ระดับโลกได้สำเร็จ
นะครับ รอติดตามผลงานของเขา
ท่ามกลางเสียงแสดงความยินดีอย่างกึกก้องจากพี่น้องร่วมชาติภายในสนามนะครับ ซอลินอูยังแสดงสายตาแห่งความมุ่งมั่นแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ พร้อมสานฝันในครั้งนี้ต่อไปให้สุดทาง ถือเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นจากประเทศเมียนมาที่น่าจับตามองอย่างแท้จริงครับ